ครับทาง เข้านะครับก่อนที่เราจะเข้านะครับ บริเวณทางเข้านะครับก่อนที่จะถึง ก็มีรูปหลวงตาอยู่ข้างบนนะครับ มีคำที่หลวงตากล่าวครับ นะครับ ส่วนข้างหลังนะครับ นี่คือทางขึ้นนะครับ เราจะได้ขึ้นไปชม บรรยากาศสัมผัสข้างบนนะครับ ไปกันเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้ พามาชม พิพิธภัณฑ์ธรรมสถานเจดีย์นะครับ หลวงตามหาบัว นี่วันเสาร์นะครับฝนตกลินๆสักหน่อย นี่ครับ พิพิธภัณฑ์ ถึงแล้วครับ คน ก็เยอะเยอะ ทางขึ้น มีบันไดสองชั้นครับคนก็เยอะ
โอ้ยนั่นเดี๋ยวคนคุณกำลังทยอยมา
พอสมควรนะครับวันเสาร์นะครับวันนี้ครับ
เพราะว่ามันฝนฝนฟ้าคนก็เลย
นี่ก็ด้านหน้า ทางเข้านะครับ พาไปดูด้านในนะครับ ดูรอบๆก่อนนะครับ นะครับทางขึ้น ก็คนก็ เยอะอยู่นะครับวันนี้นะ ชมรอบๆกันนะครับ ด้านหน้าน่าจะเป็น พระประธานนะครับข้างในเป็นพระประธานเดี๋ยวพา เข้าไปดูข้างบนครับ มีทางขึ้นนะครับ ทางเข้าไปไหว้พระประธาน โอ้บรรยากาศด้านในนะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ นี่ก็มีฝนตก นิดหน่อย ด้านหลังนะครับ พระประธาน นี่ครับเจดีย์ หลวงตามหาบัวนะครับ สวยแล้ว ยอดปลายทองครับ ชัดสอง เป็นเจดีย์ทรง สี่เหลี่ยมจัตุรัส ครับ นี่ทางเข้านะครับ ขึ้นไปเลย นี่บรรยากาศรอบๆครับ นี่ทิศตะวันออกครับ แต่วันนี้แดดไม่ออกครับ ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ อืม ทิศใต้นะครับอันนี้ทิศใต้ ก็ ฝนตกครับวันนี้ อะไร ทางเข้าเหมือนกระจกเลยครับ จริงมันไม่กระจกนะครับใสมากเลย นะครับ บรรยากาศข้างในนะครับ รอบๆองค์ นี่คืออัฐินะครับ พระบรมสารีริกธาตุ ในมนมนดบ สวยงาม ส่วนตรงนั้นนะครับ คือที่ ไม่รู้ภาษาสงฆ์เขาเรียกอะไรนะครับ <laughs> ภาษาที่ที่ประชุมเพลิงนะครับ เนี่ยครับ จากถัดจากเจดีย์ไปนะครับ
อ๋อ ถ่ายหม้องใดคุยอยู่ตรงนี้
ครับหลังจากที่เราไหว้เสร็จนะครับ นี่ก็คือด้านหลังของพระประธานนะครับ ด้านหลังพระประธานเนาะ เราจะออกไปข้างหน้าเลยครับ เป็น อุโบสถ ครับด้านข้างนะครับ เป็นอีกหนึ่งอันซีน ในอุดรธานีนะครับ เป็นวัด ป่าบ้านตาด